จากการไล่เรียงเชื้อสายของท่านนั้น จะเห็นว่ามีเครือญาติโยงใยไปทั่วดินแดนมาลายู ชวาเขมร หรือจำปา อินเดียและอาหรับ แต่ที่สำคัญเชื้อสายของท่านก็มาจากท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านใช้ดาวูดอันฟาตอนี มีนามเต็มว่าอันอาเหล็มอัลลามะ อันอารีฟ อันร็อบบานี ใช้วันดาวูดบินใช้วันอับดุลลอฮ์บินใช้วันอิดรีส อันฟาตอนี บิดาของท่านมีนามว่าใช้วันอับดุลลอฮ์บุตรของท่านใช้วันอิดรีส บุตรของโตวันบากัต บุตรของโตกายาปันดะ บุตรของท่านฟากีอาลีดาโตมหาราชเรลา มารดาของท่านมีนามว่าวันฟาติมะ เป็นบุตรีของนางวันซาลามะ บุตรของโตบันดาวันชู บุตรของโตกายารัคนาดีราจา บุตรของท่านฟากีอาลีดาโตมหาราชเรลา กล่าวได้ว่าต้นสายของท่านฝ่ายบิดาและมารดา ล้วนมาจากตระกูลของท่านฟากีอาลีดาโตมหาราชเรลา ซึ่งเป็นอุลามะที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลกมาลายู ถ้าสืบเชื้อสายย้อนขึ้นไปจากท่านฟากีอาลีดาโตมหาราชเรลา ก็จะพบเชื้อสายของท่าน กล่าวคือท่านเป็นบุตรของท่านมุสตาฟาดาตุกจัมบู หรือดาตุกจือริง หรือสุลต่านอับดุลฮามิดชะห์บุตรของสุลต่านมูซัฟฟัต วาลียุลลอซึ่งเป็นพี่น้องกับท่านชัยฮิดายาตุลลอหรือรู้จักกันในนามของซูนันกูนุงจาตี ซึ่งเป็นหนึ่งใน9อุลามะหรือวะลีโซโงที่มีชื่อเสียง และนำศาสนาอิสลามไปเผยแพร่ที่เกาะชือรือโบน เกาะลัมบกอหรือปาเลมบัง ชวาตะวันตก และท่านก็เป็นต้นกำเนิดบรรดาอุลามะและสุลต่านบันเตนในชวา พี่น้องของท่านอีกท่านหนึ่งคือสุลต่านบับบุลลอซึ่งเป็นสุลต่านแห่งเตรนาเต บิดาของสุลต่านมุตตาฟาคือสุลต่านอาบูอับดุลลอฮ์อุมดาตุดดีน หรือวันอาบูหรือวันโบตือรี ตรี หรือมาลานาอิราอิวราชาจำปา เขมร ในปีคริสตศักราช 1471 บิดาของท่านคือท่านไซยิดอาลีบุตรของท่านไซยิดนูดอาลัม บุตรของท่านเมาลานาไซยิดจามาลุดดีนอันอักบัตอันฮูไซนี แห่งเมืองบูกิสเกาะซูลาเวสีประเทศอินโดนีเซียปัจจุบัน บุตรของท่านไซยิดอมัดชะ แห่งอินเดีย บุตรของท่านไซยิดอับดุลมาลิกหรือไซยิดอับดุลมูลุก แห่งอินเดีย บุตรของท่านไซยิดอลาวี แห่งเมืองทาริมฮาดอรันเมาส์ประเทศเยเมน บุตรของท่านไซยิดมูฮัมหมัดซอฮิบมิดบัต บุตรของท่านไซยิดอาลีอาลีกอซิม อันฮาดอรันเมาส์บุตรของท่านไซยิดอลาวี แห่งซามันอันฮาดอรันเมาส์บุตรของท่านอิหม่ามอีซาอันนากิบ แห่งเมืองบัสซืเราะห์ประเทศอิรักปัจจุบัน บุตรของท่านมูฮัมหมัดอันนากิบ แห่งเมืองบัสซืเราะห์บุตรของท่านอิหม่ามอาลีอันอุไรดี แห่งนครมะดีนะห์บุตรของท่านอิหม่ามยะฟัตอัสซอดิก บุตรของท่านมูฮัมหมัดอันบากิต บุตรของท่านอิหม่ามอาลีไซนุนอาบิดีน บุตรของท่านไซยิดีนาฮูเซนหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุตรที่เกิดจากท่านไซยิดีนาอาลีบินอาบีตอลิบ กับท่านหญิงฟาติมาอัสซาฮารา บุตรีของท่านนบีมูฮัมหมัดศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัลลอฮุอะลัม ขอบคุณที่ติดตาม ช่องความรู้เกี่ยวกับอิสลาม อันหะดีษและคำคมอุลามะ